เพราะต้นมะตูมเนี่ยเป็นต้นไม้ที่เราทุกคนรู้จัก เป็นใบไม้ที่ใช้แทน การมงคลสมรส มีทัดใบมะตูม มีรดน้ำ ครับสำหรับใบมะตูมเนี่ยก็เป็นลักษณะใบเดียวมีสามแฉก คล้ายๆตรีศูลพระศิวะครับ
พราหมณ์เนี่ยหรือว่าศาสนาพราหมณ์เนี่ยก็เป็นศาสนาที่ให้ความสำคัญกับต้นไม้เนี่ยมากนะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าในพิธีกรรมของพราหมณ์เนี่ยใช้ต้นไม้เยอะเลยแล้วก็พราหมณ์เนี่ยก็ไม่ตำหนิผู้ที่ทำลายต้นไม้นะเพราะว่าในต้นไม้เนี่ย ในความเชื่อมาตั้งแต่ยุคพระเวทเนี่ยมีเทพเจ้านะครับเป็นตัวแทนของเทพเจ้า อยู่แต่ที่จริงเนี่ยถ้าเราดูลึกๆเนี่ยเราจะเห็นว่า ศาสนาเนี่ยแม้กระทั่งศาสนาพราหมณ์เนี่ยมีกำเนิดมาจากธรรมชาตินะ เกิดมาจากความจริงในธรรมชาติเกิดมาจาก ต้นไม้เนี่ยเป็นความประทับใจแรกเวลาที่เรามองไปในในภูมิทัศน์หรือมองไปใน landscape เนี่ยสิ่งที่เราเห็นอันแรกนี่ก็คือต้นไม้ถูกไหมครับเราไม่เห็นอย่างอื่นเราเห็นแต่ต้นไม้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เกิดทำให้เราเกิดความสงบเยือกเย็นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็น้อมนำให้เกิดความความเคารพในธรรมชาตินะถ้าเราไปดูเมืองต่างๆในในเขตเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย ก็จะมีต้นไม้คล้ายๆกันหลายอย่างนะครับที่ปลูกอย่างเช่น ถ้าเราสังเกตดูเนี่ยจะเห็นว่า ต้นตาลเนี่ยเป็นอันหนึ่งที่ที่ผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่พราหมณ์เนี่ยเป็นคนที่นำเข้ามานะฮะเพราะว่า อย่างที่เคยคุยกับคุณปืนว่าพราหมณ์เนี่ย ต้องบูชาพระคเนศเป็นปฐมบูชานะฮะแล้วก็ในการบูชาพระคเนศสิ่งที่ต้องใช้ก็คือขนมหวานนะฮะซึ่งในแต่ก่อนเนี่ยการหาสารให้ความหวานเนี่ยเป็นเรื่องยากมันมีแต่น้ำผึ้งนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าพราหมณ์นี่แหละที่เป็นคนเอาตาลไปด้วยเวลาที่เดินทางเนี่ยเพื่อที่จะได้ มั่นใจว่าจะต้องมี น้ำตาลที่สำหรับจะทำขนมเพื่อจะทำให้เกิดปฐมบูชาถวายพระคเนศได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยศัพท์ที่เราเรียกสารให้ความหวานเนี่ย ถ้าเราเริ่มมาจากต้นตาลเนี่ยเราจะเรียกน้ำตาลเนี่ยนะครับแต่ว่าในในบางบางในบางท้องถิ่นเขาจะเรียกน้ำผึ้งเพราะว่าเขาเริ่มมาจากน้ำผึ้งอย่างทางใต้เนี่ยเขาไม่เรียกน้ำตาลเพราะว่าคำว่าตาลเนี่ยเป็นเป็นชื่อที่ใช้คนอินเดียใช้เรียกต้นไม้ชนิดนี้จากทางเหนือนะฮะ มีต้นไม้หลายชนิดทีเดียวที่มากับวัฒนธรรมแบบพราหมณ์เนี่ยเข้ามาถึง วัฒนธรรมไทยซึ่งแยกไม่ออกนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็แทบจะแยกไม่ออกเลยในเรื่องของการใช้พืชพันธุ์กับเรื่องของศาสนานะครับ